เกิดของน้องเนสใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นก็เป็นเค้กนะคะมาให้จากบ้านไบรท์เนสนะคะ มาให้น้อง
เอามาเลยมาเลย
อ่ะ
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday เดี๋ยวเป่าเดี๋ยวเป่า Happy birthday to you
เทียนเลยลูก
เอาเลยครับ
อธิษฐานอีก2 นาที
อ่ะระหว่างน้องเนสเป่าเค้กนะคะ ขอบคุณแฟนคลับทุกท่านนะคะขอบคุณแฟนเชียร์นะคะ
ครับ
ขอบคุณน้องๆทั้งสองคนวันนี้ที่สร้างสีสันให้กับรายการของเรานะคะ
คร
ขอัให้น้องๆซิงเกิลโด่งดัง
บ
แล้วก็เป็นที่รักของแฟนคลับตลอดไป
ครับ ถูกต้อง
ก็เดี๋ยวจบรายการกันด้วยบรรยากาศสนุกๆในสตูตรงนี้เลยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผมขอบคุณหนึ่งสำหรับทุกๆคนนะฮะวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไหนนี่หมาอะไรตัวเนี้ยเฉินเหรอเฉิน
อันนี้เฉินค่ะ
ไหนเชิญ
อ๋อแล้วเนี่ยตัวนี้คือหนูเหรอลูก
อ๋อ
เนสค่ะอันนี้เนส เฮ้ยใบใส่ห่วงยางอ่ะใช่ไหม
อ่ะร้องกันต่อ
Birthday to you มีเวลาเหลือ
ฟอร์มแก๊งเอียงเวอร์คืออะไร เนี่ยฟอร์มแก๊งเอียงเวอร์เนี่ย
เป็นคลับเปล่า
ฮะ เคยได้ยินเลยอ่ะ
ฟอร์มแก๊ง
เย้ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนนะคะ
ไม่น่ารักอ่ะ
เออน่ารักเนาะ
อันน้ำมัน